เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห
คุณทองคะ กรี๊ดไปเลยสิบตลบด้วยกัน
นี่วงแรกเท่านั้นนะครับคุณหญิง
ใช่แล้วค่ะ
วงแรกเท่านั้นครับ
ยังรู้สึกตื่นเต้นไม่หายเลยนะคะและเห็นด้านหลังวงอื่นๆไม่ยอมแพ้อย่างแน่นอนค่ะ
ครับก็คงต้องบอกนะครับอย่างนี้นี่เองที่เขาเรียกว่าจัดเต็ม
<laughs> ใช่แล้วค่ะรวมไปถึงน้องๆที่มีความสามารถจริงๆเลยนะคะ
ครับ
โอ้โหเห็นตัวเล็กๆแบบนี้ตีลังกานี่
นะครับ
ตุ้มๆต่อมๆ <laughs> เอาใจช่วยน้องเขานะคะผ่านไปโรงเรียนที่หนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
มาถึงอีกหนึ่งโรงเรียนละกันค่ะ
ครับนั่นก็คือโรงเรียนบัวใหญ่จากจังหวัดนครราชสีมานะครับ
โรงเรียนนี้เขาบอกว่า ได้รางวัลพินเพชรนะคะ อันดับหนึ่งระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเก้าสมัยติดต่อกันตั้งอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาค่ะและได้เข้าร่วมการประกวดดนตรี Yamaha นะคะแบบต่อเนื่องถึงเก้าครั้งด้วยกันเอาละค่ะและยังมีรางวัลนะคะพระราชทานในรายการอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียว
ครับก็คงต้องบอกนะครับว่านี่คือนะครับน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับอันนี้จากนครราชสีมานะครับก็คงต้องบอกว่าเป็นตัวแทนนะครับจากทางภาคนะครับทางด้านอีสานนะครับก็
ใช่แล้วแล้วมีรางวัลเก้าสมัยติดต่อกันพี่ต่อคิดดูว่าน้องๆต้องจัดเต็มไม่แพ้ทีมที่หนึ่งอย่างแน่นอนค่ะ
ยอดเยี่ยม ใช่แล้วครับผมเอาละครับและน้องๆโรงเรียนบัวใหญ่นะครับจะมาในเพลงช้าที่ชื่อว่ารอทั้งปีและเพลงเร็วนะครับที่ชื่อว่าแต่งงานกันเถอะถ้าตอนนี้พร้อมแล้วนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับโรงเรียนบัวใหญ่ด้วยครับ
พี่จากไกล ไป ตั้งนานหลงรอวัน คอยพี่นั้นคืนทุ่ง หลงเพลินเมืองกรุง หลงความรุ่งเรืองเมืองฟ้า อำไพ ไปหลงสิ่งยวนเย้าลืมรักเก่าเอาไว้ทิ้งหน้า ทิ้งไร หนีไกลไม่ย้อน รอย ลืมสาวน้อยชาวนา เคยจับเขียวเกี่ยวคู่กัน พี่ ลืมวัน เคยสุขสันต์เริงรา ถึงคราวมีงานสงกรานต์บ้านเรา เคยชื่นอุรา เคยตักบาตรร่วมขัน เคียงคู่กันมา สงกรานต์เดือนห้า หนีหน้าไปไหน กัน คงสุขสันต์ในกรุงไกล ลืมพี่ลืมความหลัง ครั้งเริงรื่นวันขึ้นปีใหม่ เย้ายวนกันของขวัญให้มา คือผ้าสีไพร พร้อมภาพสคสมองเห็นก็ใจหายเหมือนดังจะให้ ไว้รองหยาดน้ำตา เป็นผ้าซับน้ำตา เรา
สวัสดีครับกระผมนายเจริญทรัพย์วิชาคำนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก
และกระผมนายวัชรพลการถางนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่
และวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนบัวใหญ่ครับ
และวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนบัวใหญ่ สองปีที่เรารอคอยกับการแข่งขันวงดนตรีเยาวชนทรูวิชั่น Yamaha ลูกทุ่งคอนเทสต์
พวกเราต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ได้จัดกิจกรรมดีๆสำหรับเยาวชนคนรุ่นใหม่หัวใจลูกทุ่งเพื่อที่จะได้เป็นการอนุรักษ์บทเพลงลูกทุ่งให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยตลอดไป
และสำหรับบทเพลงที่จบลงไปเมื่อสักครู่นี้คือเพลงรอทั้งปีซึ่งเป็นผลงานของคุณน้ำอ้อยพรวิเชียรถ่ายทอดโดยพี่น้ำนางสาวกนกวรรณวันทวงศ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก
ต่อจากนี้ไปทุกท่านจะได้พบกับบทเพลงที่มีความสนุกสนานเร้าใจจากน้องสุนางสาวสุนารีโสกุมาเธอมาพร้อมกับความน่ารักสดใสซาบซ่าท้าใจคนดู
หากทุกท่านอยากรู้มาลองดูกับเธอในบทเพลงแต่งงานกันเถอะ
แต่งงานกันเถอะ
จะทำยังไงดีนะให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบจะทำยังไงให้รู้ความในโดยไม่ต้องตอบ ว่ารักว่าชอบเธอมากล้ำนี่ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาแล้วทราบความใน จะทำยังไงยังไง ให้เธอเข้าใจฉันเลย อะจ้องตาก็แล้วยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผยหน้าตาก็เห็นอาหุ่นทรงก็เห็นไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่เฉยทำตีลูกเสืออสุมเมอยังเคยพี่ทอเอ้ยน่ารำคาญ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจาน ตะโกนก้องรอขานจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อะจ้องตาก็แล้ว ยิ้มให้ก็แล้ว ไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผย หน้าตาก็เห็นอาหุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่เฉย ทำตีลูกเสืออาซึมเมื่อยังเคยพี่โทเอ้ยน่ารำคาญ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้าย ยอมอายอมให้ประจาน ตะโกนก้องร้องขานจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ
วงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนบัวใหญ่ขอขอบพระคุณบริษัทสยามดนตรี Yamaha ที่ได้จัดกิจกรรมดีๆสำหรับเยาวชนเพื่อที่จะได้เป็นการอนุรักษ์บทเพลงลูกทุ่งไทย
วงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนบัวใหญ่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีเวทีการประกวดดีๆเช่นนี้ในปีต่อๆไป เพื่อให้เราได้แสดงออกในการร้องเต้นเล่นดนตรี และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่พวกเราชาวลูกทุ่ง
และพวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนบัวใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ยินดี
และภูมิใจ
ที่จะกล่าวคำว่าขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณและ
และ
และ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับ
จบไปแล้วนะคะอีกหนึ่งโรงเรียนที่มีความสามารถมากๆเลย
กับโรงเรียนบัวใหญ่นะครับจากจังหวัดนครราชสีมานั่นเองครับ